พี่แหม่มเอียงถ้วยนิดนึงครับถ้วยเท่านี้โอเคครับผม เรียบร้อยครับ
ครับบันทึกภาพวิดีโอนะครับ ทุกท่านนะครับเริ่มจากอาจารย์ก่อนนะครับ ครับอาจารย์ ขออนุญาตขอไมค์ครับ ครับอาจารย์ขออนุญาตแนะนำตัวครับผม
ผมอาจารย์ปู่ชาติไทยครับ
ครับ ตัดสิน เป็นกรรมการโต๊ะไหนครับอาจารย์
ผมไม่ได้ตัดสินนะครับว่า
อาจารย์จะประเมินราคา
ครับผม
ประเมินมูลค่าของพระนั้นๆนะครับคืออธิบายอย่างนี้นะครับ
ครับแล้วก็บรรยาย
เอาบรรยายด้วยนะครับบรรยาย
ราคาพระเครื่องด้วยครับ
ราคาพระเครื่องคืออย่างนี้นะครับ ผมว่าในส่วนของบางท่านเนี่ยอย่างเช่นนายทหารเนี่ยหรือข้าราชการประจำหรือข้าราชการการเมืองเนี่ยจะต้องไป ประเมินยื่นทรัพย์สินกับปปช.
ถูกต้องครับ
ถูกต้องไหมครับพออย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บเนี่ยเอ๊ะพระฉันเนี่ยมูลค่าเท่าไหร่
มีเคส
อยากจะรู้อยากจะเอ๊ะพระฉันเนี่ยเวลาไปยื่นปปช.เนี่ย จะยื่นยังไงเพราะว่าอย่างน้อย200,000 บาทขึ้นไปเนี่ยจะต้องยื่น เคยทำเรื่องนี้ขอให้อาจารย์ชี้แจงตรงนี้นะครับอาจารย์ครับ
เอาอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอุบไว้ก่อนถ้าอยากฟังในรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยววันที่16มีนาเจอกันครับแล้วท่านจะรักพระของท่านที่มีอยู่ หวงแหนอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมพูดอีกใช่ไหมครับตอนนั้นนะครับเพราะว่าท่านทราบไหมว่าตอนนี้เนี่ยพระเครื่องของเราเนี่ยนะฮะ ทั่วโลกนะ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แรงที่สุดและมูลค่าซื้อขายเป็นหมื่นล้านบาทนะฮะแค่นี้ก่อนนะขออนุญาต
ครับ อุบไว้ก่อนนะครับเป็นไฮไลท์วันที่16พลาดไม่ได้เลยนะครับกับอาจารย์ปู่นะครับครับผมเรื่องการมูลค่าของพระเครื่องนะครับเพราะว่าผมก็ได้ยินข่าวมาว่า ท่านสมาชิกวุฒิสภาชุดล่าสุดเนี่ยมีไปประเมินกับอาจารย์ด้วย มีไปประเมินกับอาจารย์ด้วยนะครับแล้วทรัพย์สินนี่ก็รวมๆมาเนี่ยพระเครื่องหลายร้อยล้านนะครับเขาบอกเอ๊ะทำไมท่านนี้เคยเป็นข้าราชการระดับสูงมาก่อนทำไมมูลค่าทรัพย์สินเยอะจังนะครับพระเครื่องใช่ครับอาจารย์ อันนี้ผมเกริ่นมาให้นะครับถ้าอยากฟังรายละเอียดเพิ่มเติมพลาดไม่ได้วันที่ 16 มีนาคม 2568 เราพบกันที่ ห้องสแตมทองไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะหลักสี่นะครับ ครับผมขอเรียนเชิญท่านต่อไปครับ ครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ไพศาลนะครับ
อาจารย์ไพศาลครับ
ทีนี้ส่วนใหญ่แล้วของผมเนี่ยผมจะเน้นเรื่องถ้าเกี่ยวพระสมเด็จ
ครับ
นะครับพระสมเด็จ3วัด3วัดคือวัดระฆังบางพรมเกศชัยโย ทีนี้เนี่ย คือไอ้ตรงเนี้ยเวลาใครเวลามาเซอร์พระกับผมตอนที่ผมรับเซอร์พระใช่ไหมฮะแล้วผมสอนด้วยผมเป็นอาจารย์สอนพระสมเด็จด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็เซอร์ด้วยทีนี้เวลาเซอร์เนี่ยเขาจะมีคนมาพอเซอร์ปั๊บพอพระเขาผ่านปั๊บเขาแท้ปั๊บเนี่ย เขาจะถามเลยนักวิทยากรถามเนี่ย
ครับ
อาจารย์ ถ้าเท่าไหร่ครับถ้าขายได้เท่าไหร่พอแท้ปั๊บนะเขาจะคิดเป็นมูลค่าเป็นแสนล้านทันทีเลย อันนี้ต้องมาคุยกับอาจารย์ อาปูอาจารย์ปู่ละเรื่องราคานี่ผมจะไม่ทราบผมเนี่ยมีหน้าที่ดูพระแท้ให้
ครับ
สมเด็จพระระฆังแท้ปั๊บผมไม่ได้คุยนะผมเห็นปั๊บผมเนี่ยคือแท้ถึงยุคแท้ถึงยุคแท้ถึงยุคเลยตรงนี้เราเห็น
ครับวัดไหนวัดไหนยังไง
เราวัดวังวัดระฆังบางพรมเขตชัยโยเราสามารถแยกให้เสร็จแล้วพิมพ์มาพิมพ์ทรงอะไรยังไงเรื่องพิมพ์ทรงเนื้อหามวลสารผมจะบอกได้เลยในยุคไหนนะครับ
ครับ
ตรงนี้ถ้ามูลค่าต้องอาจารย์ปู่ละนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสายวังหน้าก็ต้องอาจารย์ ป้าหมูครับอาจารย์ป้าหมูเลยครับ
ครับอ่ะ ครับงั้นต่ออาจารย์ป้าหมูเลยครับ
สวัสดีค่ะท่านสมาชิกทุกท่านที่มา วันนี้นะคะ ค่ะก็อยากจะเรียนเชิญในวันที่ 16 มีนานะคะ เราจะได้รับชมพระหลายๆอย่างนะคะรวมทั้งพระสายวังวันนี้ก็พีภูมิใจที่ว่าจะให้ท่านดูว่าไม่ทราบว่าจะส่งกี่องค์นะคะแต่ว่าอันนี้เป็นพระ สองแผ่นดินค่ะนะคะซึ่งหายากมากนะคะองค์เล็กขนาดนี้นะคะจริงๆแล้วควรจะเก็บแล้วก็พุทธคุณดีมากค่ะคนจีนชอบเก็บค่ะ เรียนเป็นจากสิรินะคะหรือสัตตสิริก็มีคือมีสองอย่างค่ะเป็นจักก็คือ5สัตตะคือ7นะคะเพราะฉะนั้นสี ที่ทำนี้เอาไปจากเมืองจีนค่ะนะคะ เมืองกวนซู นะคะเมืองกวนซูแล้วก็ สมบัติสองแผ่นดินนี้น่าจะมีกันครบทุกองค์ทุกคนนะคะเพราะว่าน่าเก็บมากนะคะมาดูได้เลยนี่องค์เล็กๆขนาดนี้นะคะ มีราคามากนะคะคนจีนชอบมากเลยนะคะเหตุผลเพราะว่า เป็นดินบ้านเขาแล้วเมื่อสร้าง2408เนี่ยนะคะ ก็ได้ลงสำเภาไปในเมืองจีนเหมือนกันนะคะ ที่เมืองจีนก็มีเยอะเหมือนกันเช่นกันค่ะแล้วก็วันที่ 16 มีนาเราเจอกันนะคะที่ห้องสแตมทองหรือไปรษณีย์ไทยนั่นเองนะคะแล้วก็มาคุยได้มาพูดมาคุยมาปรึกษากับป้าหมูและท่านคณะกรรมการทุกท่านได้นะคะในวันที่ 16 มีนาคมค่ะแล้วพบกันนะคะอย่าลืมค่ะ
ครับขอบคุณอาจารย์ป้าหมูครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์ป้าหมูมากนะคะ
ต่อไปครับ
เสริมนิดนึงนะคะ องค์นี้ค่ะ ก็คือปกติเราเห็นเบญจสิรินะคะ ก็คือจะเป็นองค์ใหญ่
ใช่ค่ะ
ป้าหมูบอกเคยเห็นตัวองค์ใหญ่ แต่องค์นี้พระคะแนนเพิ่งเห็น หายากมากนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นของสมนาคุณส่ง พระ5องค์นะคะ
พันองค์จะมี
ค่ะ 1,000 องค์จะมีแค่1องค์นะคะ อันนี้น่าเก็บมากเลยนะคะ
สวยมาก
ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวคุณกัญชลีนะคะเป็นผู้ที่
ครับ
เป็นคนจัดงานให้แหม่มนะคะเป็นมืออาชีพที่แหม่มไว้ใจที่ให้คุณกัญชลีมาร่วมจัดการให้นะคะ
ครับ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณกัญชลีครับ
ค่ะก็กัญชลีนะคะ ก็มาในส่วนของทีมงานจัดงานนะคะ ก็จะเป็นการส่วนหนึ่งเป็นการอำนวยความสะดวก แล้วก็เป็นการเตรียมงานที่จะจัดขึ้นในวันที่ 16 มีนานะคะ ที่จะถึงเร็วๆนี้นะคะ ก็ถ้ายังไงก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะ ในส่วนของการเนี่ยกันจะมาในทั้งทีมทั้งหมดนะคะ ก็อำนวยความสะดวกตั้งแต่ในส่วนของเตรียมอุปกรณ์ให้ใช้ทั้งหมด แล้วก็เด็กที่จะเข้ามาร่วมงานนะคะ แล้วก็จะเสริมให้ในส่วนของการประชาสัมพันธ์นะคะของ FC ในส่วนของทางการให้นะคะ ก็จะช่วยกันประชาสัมพันธ์ แล้วก็ในส่วนของทางคุณแหม่มเต็มที่นะคะ รอบนี้ขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวเสริมนิดนึงครับอาจารย์กัญชลีครับในทีมงานประชาสัมพันธ์มีใครบ้างครับแนะนำหน่อยไหมฮะ
อ๋อทีมงานประชาสัมพันธ์ก็เนี่ยแหละค่ะ <laughs> เรามาทั้งทีมนะคะรวมถึงท่านเอี่ยมด้วยค่ะ
ผมเองนะครับพิธีกรหนึ่งท่าน ครับแล้วก็พี่น้อยนะครับ
ช่วยกันค่ะช่วยกันนะคะ
ช่างภาพ
เพราะว่าทีมของคุณแหม่มเนี่ยเราถือว่าเราเป็นทีมที่ดีต่อกันนะคะ เราก็จะช่วยกันอย่างสุดความสามารถนะคะ งานนี้ยังไงก็ต้องเต็มที่แน่นอน
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณกัญชลีมากค่ะเดี๋ยวต่อไปก็ท่านเอี่ยมนะคะพลเอกเอี่ยมน้ำจันทร์เป็นหนึ่งในท่านนายพลที่แหม่มขอชื่อมาจารึกไว้บนถ้วยประจำโต๊ะนะคะเมื่อสักครู่นี้
ครับผม ครับ
ท่านไม่ได้ขึ้นมาด้วย <laughs> เลยต้องเรียนเชิญท่านขึ้นมาใหม่นะคะค่ะ ขอท่านเอี่ยมกล่าวอะไรนิดนึงนะคะ
ครับสวัสดีครับกับผมพลเอกเอี่ยมน้ำจันทร์นะครับ หัวหน้าสำนักงานรองปลัดกระทรวงกลาโหมหัวหน้าฝ่ายเสรองปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับและปัจจุบันก็เป็น ที่ปรึกษาคณะอนุกรรมาธิการด้านการทหารวุฒิสภานะครับแล้วก็ มาทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาของอาจารย์แหม่มนะครับแล้วก็ผมมีความรู้เรื่องพระเครื่องน้อยนะครับแต่ว่าในงานนี้เนี่ยผมมีความดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจมากเพราะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมจะทำบุญ โดยไม่ต้องคิดสองอย่างก็คือการทำบุญเรื่องการศึกษาเรื่องโรงเรียน กับการทำบุญเรื่องโรงพยาบาลนะครับสองงานบุญเนี่ย ถ้าผมทราบโดยที่ไม่ต้องมีใครบอกผมก็จะร่วมยินดีในการทำนะเพราะฉะนั้นในงานนี้เนี่ยพอ อาจารย์แหม่มบอกว่า จะประกวดพระ ร่วมกับ ศิษย์เก่าของทวีธาภิเษกนะก็เข้ากับ นะเลือดเนื้อชีวิตของผมอีกนะผมเป็น นะทหารอาชีพนะครับเลือดเนื้อชีวิตของผมนี่ก็ต้องเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ นะผมทราบว่าโรงเรียนทวีธาภิเษก นะเกี่ยวข้องกับราชวงศ์นะตามที่นะได้แถลงข่าวไปเมื่อสักครู่นะครับนะผมก็ยิ่งยินดีใหญ่ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เป็นศิษย์เก่าทวีธาภิเษกนะครับนะแต่เพื่อนผมหลายคนนะเป็นเพื่อนที่สนิทนะที่เป็นศิษย์เก่าทวีธาภิเษกนะพอได้รับทราบว่า นะจะจัดงานนี้ผมก็ยิ่งยินดีใหญ่นะครับแล้วเพราะฉะนั้นพออาจารย์แหม่มนะบอกมาผมก็โดยไม่ต้องรั้งรอนะครับเข้ามาช่วยด้วยความเต็มใจตั้งใจนะโดยเฉพาะนะทราบว่านะพี่กัญชลีเป็นคนนะทีมงานที่จะมาจัดผมก็ยิ่งนะเต็มใจเพราะว่านะทีมงานทุกคนเนี่ยเป็นคนที่นะสนิทชิดชอบชิดเชื้อกันมานานนะครับแล้วก็ขอ นะให้ นะ พลังนะแรงของศิษย์เก่าทวีทาภิเษกนะเป็นสำคัญที่จะช่วยกันนะครับนะมาร่วมมือนะร่วมใจกันในการทำให้นะงานประกวดพระครั้งนี้นะครับในวันที่ 16 มีนา นะประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการตามที่นะพวกเราคาดหวังไว้และขอให้นะเกินคาดนะเกินคาดจากที่เราคิดนะครับผมคาดว่าน่าจะเกินคาดนะผมจะรอดูในวันนั้นนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณท่านพลเอกเอี่ยมน้ำจันทร์นะครับอดีตผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมครับ
ขอบคุณท่านเอี่ยมมากนะคะ ค่ะ
ครับต่อไปครับอาจารย์
ไปเป็นอาจารย์พรเทพนะคะ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับผมพรเทพเกิดเมืองพระนะครับผมอาจจะเป็นหน้าใหม่สำหรับทีมงานของอาจารย์แหม่มนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์แหม่มที่ให้เกียรตินะครับ ให้ผมมาตัดสินพระในงานประกวดที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้นะครับแนะนำตัวคร่าวๆนะครับผมพรเทพเกิดเมืองพระอาจจะเป็นหน้าใหม่แต่ว่าผมไม่ใช่หน้าใหม่ในวงการพระนะครับเพราะว่าผมเข้าสนามพระตั้งแต่ปี 2520 ปัจจุบันนี้ก็ประมาณ 48 ปี นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่สนามพระ ในสมัย วัดมหาธาตุครับวัดมหาธาตุก่อนที่จะมีท่าพระจันทร์นะครับ ครั้งนี้นะครับอาจารย์แหม่มมอบหมายให้ผมตัดสินพระ ปิดตานะครับพระปิดตาและพระมหาอุดนะครับก็ขอเรียนเชิญกับทุกท่านนะครับที่ จะส่งพระปิดตานะครับพระมหาอุดไม่ว่าจะเป็นเนื้อโลหะหรือว่าเนื้อผงนะครับยินดีให้คำปรึกษา นะครับกับทุกท่าน นะครับ แนะนำตัวอีกครั้งนะครับคร่าวๆก็คือว่าถ้า คิดว่ามั่นใจในคุณภาพที่อาจารย์แหม่ม เลือกสรรมานะครับผมขอแนะนำตัวคร่าวๆว่าปัจจุบันนี้ผมเป็นที่ปรึกษาของชมรมพระเครื่องหลายชมรมนะครับอย่างเช่น ชมรมพระเครื่องเซรังสิตชมรมพระเครื่องบิ๊กซีนวนครนะครับชมรมพระเครื่องบารมีปู่ศรีและชมรมอื่นๆอีกพอสมควรนะครับ
ครับผมอาจารย์บอกหน้าใหม่ผมไม่เชื่อจริงๆเพราะเจออาจารย์หลายงานแล้วเซียก็เจอผมเป็นพิธีกรเซียอยู่ด้วยเจออาจารย์อยู่นะครับก็ขอบพระคุณอาจารย์ครับพระปิดตาพระมหาอุดนะครับก็ถ้าท่านใดมีนำมาส่งประกวดได้แล้วก็มาขอคำปรึกษาจากอาจารย์ได้นะครับ ครับผม ครับขอเชิญอาจารย์
เป็นอาจารย์อยู่นะคะอาจารย์อยู่ปานเกษมนะคะเรือโทอยู่ปานเกษมเป็นลูกศิษย์พระกริ่งปวเรศด้วยนะคะแต่ท่านเก่งพระอย่างอื่นที่ท่านมาเป็นลูกศิษย์แบบดีใจมากแล้วก็ปลื้มใจจริงๆค่ะเชิญพี่อยู่นะคะ
ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์แหม่ม
กับผมเรือโทวิปาเกษมครับเป็นนายทหาร นายโยธินนะครับ เป็นรบบูหมุนครับ แล้วก็ศรัทธาพระเครื่องตั้งแต่เป็นทหาร รอดตายมาก็ยังต่ำ7 ครั้ง นะครับ ทั้งโดนยิงโดนระเบิดแล้วก็กับรถคว่ำ ก็ได้พระท่านช่วยครับคุณพระช่วย แต่จริงๆกับผมว่าหน้าใหม่ ไม่ค่อยออกไปตามที่ประกวดเท่าไหร่แต่เคยอยู่สำนักหนึ่งครับก็ไม่อยากจะเอ่ยชื่อ ก็ล้มไปแล้วนะครับผมออกมาก็ล้มไปแล้ว พอผมออกมา คือพูดสั้นๆง่ายคือไม่ตรงไม่จริงใจผมไม่อยู่ คำเดียวครับสั้นๆครับเลยไม่อยากจะไปอยู่ตรงไหนอย่างไรแต่รู้สึกมีความ ใช้ว่าบุญภาวาสนาส่งแล้วกันครับที่มาเจอคณะอาจารย์แล้วก็อาจารย์แหม่ม ผมนับถืออาจารย์แหม่มเพราะว่า ให้ความรู้กับผม ผมก็ศึกษามานานในมะกลิ่งนะครับแล้วก็ ศึกษาพระมาก็เล่นมาหามาก็อย่างน้อยก็น้อยอาจารย์หน่อย30 กว่าปี นะครับก็ไม่ค่อยจะออกสื่ออะไรเพราะเราก็แย่ไปทุกที่นะครับ ด้วยความจริงใจ อะไรตรงไหนไม่ดีเราก็ต้องหนีนะครับ ก็ศึกษาให้ละเอียดรอบคอบรู้เขารู้เรานะครับสุดท้ายก็ยอมมาเป็น กรรมการตัดสินให้อาจารย์แหม่มนะครับ ก็รู้ไว้ผมรับหน้าที่ รับ พระเครื่องสายหลวงปู่ทวดนะครับเป็นพระบูชาหลวงปู่ทวดและหรือว่าน97นะครับ เนื้อว่านพวกเนื้อว่าน97กับพระบูชาหลวงปู่ทวดนะครับรับได้นะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับก็อาจารย์ จะอยู่ในส่วนของหลวงปู่ทวดนะครับเป็นพระบูชาแล้วก็ พระหลวงปู่ทวด2497นะฮะท่านใดมีก็มาส่งหรือว่ามาปรึกษาอาจารย์ได้ในงานวันที่ 16 มีนาคม 2568 ณ ห้องสแตมทองไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะหลักสี่นี่นะครับเดินทางได้สะดวกนะครับรถไฟฟ้าสายสีแดงต่อวินรถจักรยานยนต์นิดเดียวถึงเลยนะครับก็มาร่วมงานกันเยอะๆนะครับวันที่ 16 มีนาคม 2568 ครับเป็นวันอาทิตย์ครับ
มากนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ เรียนเชิญนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับท่านที่ปรึกษาแล้วก็ พี่กัญชลีนะครับ organize ของงานนี้นะครับ